สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับ ก็มาครับเดี๋ยววันนี้มาดูบ้าน ไซส์ขนาด3เมตรครึ่งคูณ 8.7 เมตรนะครับ1ห้องโถง1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับแล้วก็มีดาดฟ้าข้างบนด้วย วัสดุโครงสร้างพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับพวกนี้ไม่มีสนิมนะครับแล้วก็ภายในผนังของเราเนี่ยมีฉนวนซับเสียงกันความร้อนด้วย วัสดุฝาผนังทั้งภายนอกและภายในที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ ฝ้าเพดานเป็นยิปซัมไฟเบอร์ซีเมนต์ทั้งภายนอกและภายในพวกนี้กันน้ำกันเสียง ยึดเกาะไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวี ต่างๆเนี่ยได้สบายเลยไม่จำเป็นต้องเจาะให้ตรงโครงเหล็กด้วยนะครับ ในขนาด 8.7 เมตรเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นตัวบ้านเนี่ย 8 เมตร บันไดนะครับ 70 เซน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนั้นก่อนดีกว่า ตัวบ้านของผมเนี่ย การทำโครงดาดฟ้าด้านบนเนี่ยนะครับ แข็งแรงจนถึงขนาด อนาคตเนี่ยลูกค้า มาตั้งเสาได้เลยนะครับ แล้วก็ทำผนังเนี่ยเตรียมที่จะทำชั้น2ได้สบายๆเลยครับ ไม่ต้องห่วงเลย บนนี้ทำชั้น2ได้แน่นอน เพราะว่าโครงสร้างเหล็กด้านบนเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรต่างจากโครงสร้างเหล็กข้างล่างเลย เป็นเหล็กใหญ่2 x 4หมดเลยนะฮะแล้วก็ปูทับด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ ลูกค้าหลายๆคนบางทีก็จะห่วงนะครับ ว่าบนพื้นดาดฟ้าเนี่ยถ้าน้ำมันรั่วลงไปแล้วเนี่ย มันจะไปหยดลงในบ้านหรือเปล่านี่ ใต้พื้นดาดฟ้ามันมีหลังคาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยว่าน้ำมันจะเข้าตัวบ้านนะครับ บนนี้มาตั้ง ทำโครงและทำหลังคาข้างบนอีกสบายๆไม่ต้องห่วง หลังคาเป็น single roof น้อยคนที่จะรู้จักหลังคา single roof มาเพราะมันจะใหม่จากบ้านเรานะครับ หรือบางคนอาจจะเคยเห็นผ่านๆตามมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันหาซื้อ ตามท้องตลาดเนี่ยหาไม่ได้ มันต้องเป็นโรงงานเฉพาะเจาะจงหน่อยนะครับ ช่างก็ต้องเฉพาะทางพอสมควร ข้อดีของเขาก็คือนี่ เหมือนที่เคยรีวิวมานะครับ ขึ้นมาเหยียบ เดินได้เลยนะครับ ตรงนี้ ไม่รั่ว หลังคาประเภทนี้เดี๋ยวพอผ่านไปสัก 2-3 แดดฮะ ใต้แผ่นหลังคาเขาจะมียางมะตอย ผ่านไปสัก 2-3 แดดเขาจะ ละลายแล้วก็สมานกันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย นะครับของผมนี่ราวกันตกนี่คือราวกันตกจริงๆนะไม่ได้ทำเตี้ยๆนะอันนี้คือราวสูงๆเลย ไม่ต้องห่วงเลยครับว่า จะเกิดอุบัติเหตุอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะครับ ในบ้านที่มี1โถง1นอน1น้ำ เนี่ยจริงๆใต้ถุนบ้านเราเนี่ยปิดหมดเลยเห็นไหม เราปิดใต้ถุนหมดจริงๆมันก็เป็นใต้ถุนโล่งๆแบบนั้นแหละครับเหมือนน็อคดาวน์ทั่วไป แต่ว่าเราปิดให้มันสวยงามมากขึ้น อลูมิเนียมเนี่ยพวกนี้เป็นอลูมิเนียมพรีเมียมนะครับเอาช่างเนี่ยมาตัดที่นี่พวกนี้ไม่ใช่งานสำเร็จที่เราซื้อตามท้องตลาดนะครับพวกนี้เป็นงานเอาช่างมาตัดเพราะฉะนั้น fitting ของตัวประตูต่างๆดีมากกรล็อกพวกนี้ต่างๆดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกนี้เราเลือกเกรดได้ งานพวกนี้ผมรับประกันอลูมิเนียมกรล็อกเอาไปใช้แล้วมีปัญหาโทรหาผมครับผมเคลมให้หมดเลยครับ บ้านทั้งหลังเนี่ย ผมรับประกัน1 ปี และเป็น1 ปีที่1 ปีจริงๆอ่ะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมดูแลให้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้มีรางกันตกด้วยนะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะครับบันได3ขั้นนะตัวนี้เดี๋ยวเราต้องไปทำบันไดหน้างานอันนี้เดี๋ยวไปส่งบ่ายนี้แล้วที่บึงกลุ่ม เป็นไงฮะโถงอันนี้เป็นโถงนะโล่งๆจะติดทีวีมุมนี้หรือมุมนี้ก็ได้นะแล้วก็มีโซฟาทำได้ครับแต่กล้องขึ้นมา พวกนี้ก็เปิดได้หนึ่งข้างรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราไปเก็บหน้างานอะไรที่ไม่เรียบร้อยเนี่ยลูกค้ารอตรวจหน้างาน ได้เลย ตัวนี้นะครับ330ใบเทา นะเดี๋ยวท้ายคลิปบอกกันดีขนาดห้องน้ำอันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้อะ2 เมตรคูณ2 เมตรมั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมไปดูแปลนอีกทีแต่ขนาดของห้องน้ำเนี่ยลูกค้าแจ้งผมได้อยากจะได้ขนาดไหนนะจะเล็กจะใหญ่พวกนี้ผมดูแลให้นะครับไม่มีผลกับการประเมิน ประมาณนั้นเดี๋ยวโหนี่มาดูฟังเสียงรางเลื่อน fitting มันดีมากจริงๆนะเนี่ยมาดูรางเลื่อนใกล้ๆเนี่ยพวกนี้พอเป็นงานสั่งตัดเนี่ยเกรดอลูมิเนียมเราเลือกได้ คุณภาพดีแล้วพวกนี้ไม่ใช่ผ้าลูกฟูกนะเนี่ยผมใช้เป็นยางจิ้งจกยุงแมลงเข้าไม่ได้แน่นอน ประตูไม้ก็เป็นประตูไม้เก่าร้านผมเนี่ยมีชื่อเสียงมาจากงานไม้เพราะฉะนั้นวงกบประตูหน้าต่างไม้ดีไม้ดีเลยนี่แล้วดู การปรับบานต่างๆเนี่ย ทำได้ดีไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้ไม่ต้องไปห่วงนะครับเพราะว่าพอไปถึงหน้างานแล้วพวกนี้เราต้องเก็บให้ได้ 100% เพราะพวกนี้มันจะไปจากที่นี่สักประมาณ 90% เพราะเดี๋ยวมันต้องไปแคลกหน้างานในระหว่างขนย้าย ในนี้ก็จะเป็นตัวห้องนอนอันนี้ลูกค้าจัดเต็มในเรื่องวงกบวงกลมมากเลยลูกค้าชอบวงกบ แบบนี้นะครับสายแอร์ทำมาให้แล้วในห้อง นอนตัวนี้มันก็จะสูงๆนะครับจากพื้นถึงฝ้าเพดานเนี่ยประมาณ 3.6 หรือ 3.7 เมตรประมาณนี้เลยนะครับ ที่เห็นมาแล้วทั้งหมดนี้นะครับขนาด 3.5 คูณ 8.7 เมตร330ไปเทา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามานำเสนอหลังไหนดูก็รอติดตามดูนะครับตอนนี้ไซส์นี้เยอะครับเยอะรอติดตามนะครับขอบคุณครับ